จะพามาดู อันนี้เป็นแม่น้ำแม่น้ำชีจ้ะพี่น้อง มาดูฝั่งชี มันเป็นตะปลาหลายจ้ะ พี่น้องเบิ่ง เห็นบ่ ฝั่งทางพุ่นอันนี้ยืนอยู่ฝั่งตรงข้าม เขาเรียกแม่น้ำชี อยู่ติดกับเออ อันนี้สิเป็นโรงหล่อจ้ะพี่น้อง มาทำงานพี่น้อง มาเฮ็ดงานอยู่ในโรงหล่อพี่น้อง ข้างหลังมันสิเป็น น้ำชี น้ำชีแห่งความหลัง มาถ่ายบรรยากาศให้เบิ่งจ้ะ เป็นตา มีฮอดเรือพี่น้อง ฝั่งพุ่นสิมีโขดหินแต่ฝั่งนี้บ่มี อ๋อเป็นถนน เป็นถนน ถนนเลียบคลองเลียบเอ่อน้ำชี ไอ้สิพายางมาเบิ่งทางนี้จ้ะพี่น้อง ก่อนอื่นสวัสดี เอฟ ซี ก่อนจ้ะ เอฟ ซี ช่อง สไตล์บ้านนา ชาแนล มีผ้าออกข้างนอกจ้ะพี่น้องออกมา สารคาม มาเที่ยววัดวังน้ำเย็น นี่ภายในโรงหล่อจ้ะพี่น้อง พระเจ้ารอพระรออย่างประมาณนี้ โฟมหลายเลยพี่น้องแต่โฟม เจ้ากำลังสิก่อสร้าง รอพระพุทธรูป นี่เห็นบ่ พี่น้อง เอาเอาโฟมมาให้เป็นแบบ กำลังสิ เฮ็ดบ่ทันแล้ว นี่มาเฮ็ดงานจ้าพี่น้องนี่งาน เฮ็ดเครนติดตั้งเครน เอา ว่า พาพี่โป้มานำ จะวิ่งไปไหนล่ะลูกยืนอยู่เฉยๆมันเหนื่อยมันเหนื่อย
พาไปเดินเล่นไอโป้พาไปเดินเล่น
โป้ไปไปดูแม่น้ำเมื่อกี้น้ำชี ให้ไปดูน้ำชีมา
โป้พาไอไอโป้พาไอโป้มันเดินเล่น มันเดินเล่น
โป้ก็นั่งอยู่เฉยๆเดี๋ยวพ่อทำงาน ตามมาฝั่งนี้เลย ไปซื้อของแล้วบ่ ไปซื้อของแล้วบ่ อืมกำลังเฮ็ดงานอยู่พี่น้อง เคนเฮ็ดเกี่ยวกับเคน ติดตั้งเคน เดินไฟ เดินไฟหลอกเดินไฟเคน โอ้ยลูกก็ได้ ไปอยู่ซื่อๆพี่โปมันได้ออกนอกบ้าน
พาไปเดินเล่น พาไปเดินเล่นเฉยๆอย่าเดียงไอ้โปพาไปเดินเล่น
เออก็ไปสิไปนู่นไปดูไปทางโน้นนะทางไง <laughs> บ่ไป มันบ่ไป มันย่านแดดเอ้ยพี่โป้ย่านแดดบ่ออกไป
พ่อจะเดินเล่นทางนู้น
โรงหล่อพระสำริด โรงหล่อพระสำริดพี่น้อง
โป้ฉี่ไอ้โป้ฉี่แตก้
โอ
ไอ้โป้เยี่ยวโป้เยี่ยวโป้เยี่ยว
บริเวณ เออช่างมันช่างมัน บริเวณกว้างดีพี่น้อง
โป้จะหาที่เยี่ยว
บริเวณของวัดกัน
ส้มตำ
บริเวณของวัด วังน้ำเย็น จังหวัดมหาสารคาม วัดเป็นคือสำนักไอ้เมืองจีนเลยพี่น้องคุณโดม
พอ เยี่ยว
เห็นบ่มีโดมพร้อม อยู่ข้างใน เดี๋ยวจักพักหนึ่งกันจะสิพาเข้าไป ไปดู บริเวณกว้างแฮงพี่น้อง บริเวณวัด
เดี๋ยวเดี๋ยว ไอ้เจ๊แดงไอ้พวก
มีต้นดอกจานด้วยมานี่มานี่
เจ๊แดง เจ๊แดงไอ้พวกมันเยี่ยวใส่ท่อเนี่ยเยี่ยวใส่รถเยี่ยวใส่ล้อรถเลย
อะไร โอ้ย ช่างมันไป
มาพายพวกมันเดินเล่น
ไปเดินไปเดินเล่น
พายพวกมันเดินเล่น
ดูหมาด้วยนะหมาใหญ่นะถ้ามีหมาใหญ่อย่าปล่อยมันนะ ถ้าพี่โปย่างเล่นกับพี่น้อง มาต่างถิ่น มาต่างถิ่นเพิ่นน่ะเคยพอสถานที่เพิ่นอยากเล่นเล่น พี่โป เอาเอาเอาออกมาออกมามันสกปรกเลย
ออกมามันสกปรก
เออออกมา
ออกมาเนี่ย
ออกมามันไปดมเยี่ยวเขานั่นน่ะ ไอ้เมื่อกี้เห็นหมามาเยี่ยวอยู่ ไปดูสระน้ำกันไหม ดอกจานพี่น้องเต็มต้นเลย งามงาม ระวังหมานะระวังหมาไล่โหนะ ไปเดินไปตรงนั้นก็เป็นไปไปดูฝั่งแม่น้ำชีปะ มานี่มานี่
ป้าป้าป้าไปดูฝั่งแม่น้ำชีกันป้าป้าป้า
ไปเร็ว
แม่น้ำชี
ไปดูฝั่งแม่น้ำชีกัน
น้ำชี
เอ้ยเอ้ยหมากันละ มา เห็นแล้วเจอแล้ว
เอ้ยคือแหละมันไม่ทำอะไรหรอก
ไปไปจับไว้จับไว้จับไว้
มันไม่ทำอะไรหรอก
เออรู้ได้ไง จับไว้จับไว้ไม่ไปไม่ไป
มันไม่ทำอะไรหรอกหมานี่
เออ
หมานี่มันไม่ทำอะไรหรอก
โอ้เจอเจอเพื่อนแล้ว ไม่ได้ไม่ได้เข้าไปไปไปเร็วไปไปลูกไป
ดูน้ำดี
ไปไปไม่ได้หรอกหมา หมาใหญ่มันจะกัดเอา
หมา หมาใหญ่มันไม่ทำอะไรหรอก
โอ้มันกลัวแล้วไปไปไป เอ๊ะอย่า อย่าอย่า อย่า
อืม
เราไม่กัดหรอก อย่ากัดนะเบิ้งเบิ้ง ตัวผู้หรือตัวเมียนี่ ไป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  โอ้ ไปแล้วไปไปเร็ว นานเข้าไปแล้วไปไปไปไม่กัดไม่กัดไม่กัด เก่งจังเลยเขาไม่กัดเลย
ขอแชร์ขอแชร์จะเรียกขอแชร์มาไปดื่มน้ำของซีกัน โอ้ย
<laughs> มันบ่กัดหรอก หมาบ่ดื้อ อีโป้ดื้อกว่าไป หมาไม่ดื้อ มันบ่กัด โป้ดื้อกว่าเขาอีก เมื่อยน้ำปีโป้บ่อยู่ซื่อๆพี่น้อง คลิปนี้ก็ ส่ำนี้ก่อนจ้าเดี๋ยวพี่น้องเข้าไปอั่น หม้องเฮ็ดงานก่อน